สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะ คุณผู้ชมคะ เอ อี ซี หรือประชาคมอาเซียนที่จะมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ ประเทศไทยของเราก็ได้มีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมกันในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาค่ะ หลาย ๆ โรงเรียนตอนนี้นะคะ ก็มีการตื่นตัวเตรียมความพร้อมกันมากมายค่ะ และโรงเรียนจินดาพงศ์นะคะ ซึ่งอยู่ที่ซอยอ่อนนุชสามสิบ เขาก็ได้มีการจัดห้องเรียนอาเซียนโมเดลขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ จนมีโรงเรียนหลาย ๆ โรงเรียนในกรุงเทพนะคะ มาขอดูเป็นต้นแบบกว่า ห้าสิบ โรงเรียนแล้วค่ะ และในวันนี้นะคะ ทางโรงเรียนจินดาพงศ์ก็ได้มีการเปิดตัวห้องเรียนอาเซียนโมเดลอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวเราจะไปดูการเปิดตัวนะคะ รวมไปถึงไปฟังเสียงของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนจินดาพงศ์และฟังเสียงของท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่ประถมศึกษา ตลอดจนการแสดงของเด็กนักเรียนด้วยไปชมกันเลยค่ะ
Welcome to Republic of Indonesia. Selamat siang.
ประชาคมอาเซียนมีสิบประเทศ เรามาสังเกตเรียกชื่อกันหนาหนึ่งประเทศไทยสองประเทศพม่าสามกัมพูชาสี่ประเทศลาวห้าอินโดนีเซียหกฟิลิปปินส์เจ็ดเคยได้ยินสิงคโปร์ในเล่าแปดคือเวียดนามงดงามไม่เบาที่เก้านั้นเล่าคือมาเลเซีย ประเทศที่สิบคือประเทศบรูไน
คือความน่ารักของ นักเรียนระดับอนุบาลนะครับ
เก่งมากนะคะ
ครับในงาน
จดจำได้ทั้งสิบประเทศเลย
ใช่ครับแล้วในงานวันวิชาการที่ผ่านมานะครับโรงเรียนจินดาพงศ์ของเราได้จัดงานระดับอนุบาลก็จัดงานได้ทั้งการแสดงทั้งผลงานทางวิชาการระดับอนุบาลก็ไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ
ในการเปิดตัวห้องเรียนอาเซียนโมเดลนะคะแล้วก็การแสดงของนักเรียนก็เป็นที่น่าประทับใจนะคะในช่วงหน้าค่ะเราจะไปชมห้องเรียนอาเซียนโมเดลค่ะว่าเขาจะสมบูรณ์แบบแค่ไหนรวมไปถึงฟังเสียงของท่านผู้อำนวยการทั้งสองด้วยค่ะช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักประชาคมอาเซียนกัน เด็กๆรู้จักไหมคะ ประชาคมอาเซียน รู้จัก ประชาคมอาเซียนมีกี่ประเทศคะ สิบประเทศ ประชาคมอาเซียน มีสิบประเทศ เรามาสังเกตเรียกชื่อกันหนาหนึ่งประเทศไทยสองประเทศพม่าสามกัมพูชาสี่ประเทศลาวห้าอินโดนีเซียหกฟิลิปปินส์เจ็ดเคยได้ยินสิงคโปร์ไงเล่าแปดคือเวียดนามงดงามไม่เบา ที่เก้านั้นเล่าคือมาเลเซีย ประเทศที่สิบคือประเทศบรูไน Today goodbye I come back here K one slash one have fun to my dear every time every year happy กันเอ้ยเอา clap ด้วยค่ะ เก่งมาก
การเรียนรู้เกี่ยวกับอาเซียน เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆสำหรับ เด็กๆของเราทุกคนที่จะก้าวเข้าสู่ยุคอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ การทำงานของโรงเรียน เป็นการสนองนโยบายทั้งในระดับรัฐบาล ระดับของกระทรวงศึกษาธิการ นะครับที่จะทำให้เด็กของเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาเซียนได้อย่างมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งได้ โดยเริ่มต้นที่ ในหลักที่ว่าเรียนจากเรื่อง ที่ง่ายไปหาเรื่องที่ยากเรียนจากเรื่องที่ใกล้ตัวไปอยู่ ไปถึงสิ่งที่ไกลตัวได้เรียนรู้จากสิ่งที่เป็นรูปธรรมไปสู่สิ่งที่เป็นนามธรรม เพราะฉะนั้นในเรื่องที่นักเรียนจะรู้เรื่องเกี่ยวกับอาเซียนเนี่ย สิ่งที่เริ่มต้นในวันนี้เป็นการเรียนรู้จากสิ่งที่เป็นรูปธรรมก่อนที่เราจะเห็นได้ชัดก็คือเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรม นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงการแต่งกาย เรื่องของอาหารอย่างนี้เริ่มต้นพอนักเรียนเริ่มเข้าใจตรงนี้แล้วก็จะเริ่มเรียนรู้ในสิ่งที่เป็นนามธรรมมากยิ่งขึ้นซึ่งโรงเรียนได้จัดแหล่งเรียนรู้ไว้ในในในศูนย์แห่งนี้ นะนักเรียนก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้ในขณะเดียวกันนอกจากนักเรียนแล้วนะครับก็เป็นคุณครู ทั้งที่นี่และคุณครูที่อื่นจะได้ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญและเห็นว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งก็คือไม่ได้จัดสำหรับโรงเรียนสำหรับนักเรียนสำหรับครูอย่างเดียวพ่อแม่ผู้ปกครองของนักเรียนเนี่ยระหว่างที่มารอรับส่งลูกก็สามารถจะเข้ามาเรียนรู้ได้ก็ถือว่าเป็นการ เปิดโอกาสนะครับเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ให้เป็นประโยชน์กับทั้งนักเรียนครูผู้ปกครองและชุมชนด้วยถือเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องกับหลักการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับเพราะเราได้เห็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมก่อนและหลังจากนั้นก็ไปดูในเอกสารที่เป็นตำราไปดูในสื่อที่เป็น ซี ดี วี ซี ดี
ครับ
ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะเปิดดูได้เองนะเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ถือว่าระดับดีมากๆนะน่าชื่นชมและเป็นตัวอย่างได้เลย
ครับ
บรรยากาศภายในโรงเรียนเนี่ยเดินชมแล้วเนี่ยมันร่มรื่นมากสวยงามมากเนี่ย
ครับ
เคยได้รางวัลอะไรมาบ้าง
อ๋อได้รางวัลหลายหลายอย่างนะฮะอย่างล่าสุดก็รางวัลหน้าบ้านหน้ามองของกทม
ครับ
นะฮะแล้วก็ได้ได้สิ่งบรรยากาศนี่จากจากหน่วยงานหลายแห่งฮะ
ครับ
แล้วสิ่งหนึ่งก็คือที่นี่เป็นแหล่งดูงานทั่วประเทศเลย
ครับ
ตอนนี้มาดูงานประมาณห้าร้อยกว่าโรงแล้วบาง
ห้าร้อยกว่าโรงเรียน
บางปีนี่สองร้อยกว่าโรงไอ้ช่วงแรกๆฮะ
คือของเรานี่เป็นที่แรก
ก็ยังยังดูทั่วไปอย่างอย่างที่นี่อาเซียนนี่ก็ผมก็พยายามจัดให้มันดีนะให้เด็กได้เรียนที่อื่นก็อาจจะมีอยู่บ้างแล้วฮะเราเรา อาจจะไม่เห็นเขานะฮะแต่ว่าผมเองนี่ก็พยายามศึกษาว่าอะไรบ้างที่จะให้เด็กได้เนี่ย
ครับ
ผมก็ทำให้เขา
ครับ
แล้วอย่างหนึ่งก็ ต้องสร้างความตระหนักให้กับนักเรียน
ครับ
ไม่งั้นนักเรียนเนี่ยก็จะไม่สนใจเท่าที่ควร
ครับ
หลังจากมีห้องอาเซียนนี่ก็เด็กก็อยากจะเข้าอยากจะเรียนหนังสือ
ครับ
นั้นความรู้เนี่ยในปีการศึกษาต่อไปก็คงจะได้เยอะฮะจัดชั่วโมงสาระเพิ่มเติมไปให้เลยครับ
ครับ เอ่อภายในห้องเรียนเนี่ยมีอะไรเป็นแหล่งเรียนรู้บ้างเบื้องต้น
ในในในโรงเรียนใช่ไหมฮะ
ครับ
สำหรับในโรงเรียนนี่แหล่งเรียนรู้เรามีอยู่มากนะเช่นอย่าง ห้องอาเซียนนี่ก็เพิ่งทำใหม่แล้วเราก็มี ท้องฟ้าจำลอง
ครับ
นั่นของจริงเลยแล้วก็มีหอดูดาวเราเรามีหมดนะฮะแล้วก็ศูนย์วิทยาศาสตร์
ครับ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นะแล้วก็ยังมีห้องโอคอปที่นี่เรียกโอคอปไม่ได้เรียกโอท็อปเป็นศูนย์รวมผลงานของเรียนทั้งปีฮะ
ครับ
ห้องนั้นก็สวยมีมีหมดเลยผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยแล้วก็มีห้องจริยะมีห้องการงานอาชีพเราจัดไว้เป็นส่วนๆเลยฮะ
ครับ
นะ ก็ก็เป็นแหล่งร่องนาฏศิลป์ดนตรีไทยดนตรีสากลเราเรามีหมดคอมพิวเตอร์
ครับ
เรียกว่าเด็กเนี่ยสามารถจะเป็นแหล่งค้นคว้าได้หมดแล้วก็ข้างนอกนี่ก็เป็นเป็นศูนย์สำหรับเด็กไปไปเรียนภายนอกได้เรามีโต๊ะมีเก้าอี้นะมีพวกต้นไม้มีไฮโดรโปนิกเราเราทำให้หมดเลย
ครับ
เพื่อให้เด็กเนี่ยจบออกไปเนี่ยจะได้มีอาชีพ ทำอะไรได้สักอย่างก็ยังดีตั้งใจว่านักเรียนทุกคนเนี่ยจบป หก นี่ฮะ ต้องได้อาชีพหนึ่งอัน
ครับ
ตั้งเป้าไว้เลยจะอะไรก็เลยบอกครูไว้แล้วนะครับ
เมื่อสักครู่เข้าไปที่ห้องโรงเรียนอ่าห้องอนุบาล
ครับ
นักเรียนร้องเพลงแล้วก็เอ่ยชื่อประชาคมอาเซียนได้ทุกประเทศเลย
ทุกประเทศ ครับ
สอนยังไงฮะเด็กถึงจำได้ขนาด
คือคือที่แรกเนี่ยฮะเราลองสอนเรียกทีละประเทศประเทศเนี่ยเด็กก็จำไม่ค่อยได้ครูเขาแต่งเพลงเลย แต่งเพลงแล้วก็ให้แต่งกายวันนี้จะเรียนเรื่องประเทศไหนก็เอามาแล้วแต่งเพลงคล้องจองปรากฏว่าเด็กมันจำได้เลย แล้วเด็กก็อยากจะใครอยากจะอยู่ประเทศไหน นะ เด็กก็แต่งกายตามนั้นเพราะนั้นจะจัดกิจกรรมด้วยแล้วก็หัดร้องหัดทักทายด้วยภาษาอาเซียน
ครับ
เพราะนั้นเด็กทุกคนเนี่ยจำได้วินหมดนะฮะ เนี่ยตั้งแต่บ้านหนึ่งถึงบ้านสามนี่เด็กโตก็ได้นะ
ครับ อ่า
แล้วก็คำฝันจะเห็นว่าผมติดไว้รอบเลยไม่ว่าหน้าห้องอาเซียนที่บอร์ดใหญ่นู่นเกี่ยวกับอาเซียนเกี่ยวกับที่เด็กจำเป็นจะรู้ฮะเพราะฉะนั้นมันมันค้นคว้าได้หมดเลยทั้งนอกห้องในห้อง
ครับ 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 ตั้งแต่ก้าวตั้งแต่ประตูเข้ามาเลย
ก้าวมาครับ <laughs> ได้เลย
ได้ทุกอย่างเลย
ครับ
ท้ายที่สุดนี้น่าจะมีอะไรจะฝากไปถึงนักเรียน ที่ศึกษาที่นี่และก็ทั่วไปการที่จะเข้าไปสู่ เอ อี ซี ในวันข้างหน้านี้ครับ
คือคิดว่าอย่างนี้ฮะทุกโรงเรียนนะฮะ เราต้องช่วยกัน นะว่าอาเซียนเนี่ยมันมีความจำเป็นในอนาคตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยอาเซียนเขาก็เปิดเต็มตัวแล้วเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นหน่วยการศึกษาเนี่ย ก็ก็ต้องช่วยกันเพราะว่าถ้าโรงเรียนไม่ริเริ่มทำเนี่ย เด็กไม่ได้นะฮะ นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนนี่ก็ต้องจัดหลักสูตรตอนนี้กระทรวงก็บอกให้จัดหลักสูตรขึ้นมาเป็นสาระเพิ่มเติมเป็นหลักสูตรของเรียนเองแต่หลักสูตรแกนเขาก็มีให้แล้วตอนนี้เพิ่งเริ่มให้เพราะว่าเดิมทีเดียวเนี่ย ปรากฏว่า ไม่รู้เรื่องว่าจะทำอะไรกัน
ครับ
นะตอนหลังนี้เราก็ศึกษาจากตำราศึกษาจากที่เขตพื้นที่มีอยู่บ้างเนี่ย แล้วก็มารวบรวมนะฮะ ต่อไปนี้ก็ทุกโรงเรียนก็คงจะต้อง ตื่นตัวแล้วก็จัดให้เด็ก ได้ศึกษาเล่าเรียนตั้งแต่อนุบาลเลย
ครับ
ถึงป หก นะในอนาคตก็ถ้าเราตื่นตัวช่วยกันนี่ผมว่าเด็กไทยคงไม่แพ้คนอื่นนะตอนนี้เราล้าหลังพอสมควรแล้วเพราะเราเพิ่งตื่นตัวแต่คนอื่นเขาเขาไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
อ่ะ ครับ
ครับในอนาคต
จากโรงเรียนที่เข้ามาดูเนี่ยเขาต้องการโมเดลเนี่ยไปสร้างที่โรงเรียนเขาเนี่ย
เยอะแล้วครับก็มาถ่ายรูปแต่ผมไม่หวงอ่ะ
ไม่ห่วงเลยนะ
ก็ก็อยากทำก็ทำเพราะเนี่ยอย่างเนี้ยผมก็คิดไปทำไปตุ๊กตาเนี่ยกว่าจะหาซื้อได้เนี่ยหายากมากครับใหม่ๆเนี่ยชุดหนึ่งเป็นหมื่นนะ
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือหกพันแล้วล่ะมันมีหลายนะมันไม่ค่อยมีแล้วตำราเนี่ยเราหายากผมก็ไปค้นตามแหล่งเนี่ยเนี่ยธนบัตรของจริงนะผมเนี่ยวางอยู่นั่นเต็มเลย
ครับ ครับ
ของจริงแต่ละประเทศก็ไป ไปแลกมาจากกระทรวงให้เด็กก็เห็นว่าเนี่ยนี่แบงก์อย่างนี้เขาเรียกอะไรอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเด็กจะจะรู้หมดฮะต่อไปเนี่ย
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อ ตอนนี้ก็สั่งไว้พรรคพวกกับกระทรวงเทศใครไปเจอประเทศไหนสิบประเทศเนี่ยไม่ว่าเป็นตุ๊กตาอะไรซื้อมาแล้วมาเบิกเงินที่นี่
ครับ
นี่สั่งไว้เลยครูต่างประเทศเป็นไงกลับไปประเทศถ้าเจออะไรเอามาผมจะมาใส่ตู้ให้เต็มเลย
ครับ
นะสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของมันมีอะไรเนี่ย ก็จะใส่ให้เขาและกำลังสั่งไอ้ชุดตำราฮะ เบื้องต้นตำราอะไรก็ได้แต่ให้เป็นภาษาของเขาอะ ว่าไอเนี่ยนะเขมรเขาเขียนอย่างเงี้ยนะฟิลิปปินส์มันเป็นอย่างเงี้ยผมจะมาใส่ไว้ นะให้ครบเลยเด็กเด็กจะได้ศึกษาได้พอสมควรในนั้นครับ
ค่ะห้องเรียนอาเซียนโมเดลที่เราชมไปเมื่อสักครู่นะคะก็นับว่าสมบูรณ์แบบจริงๆจนสื่อมวลชนหลายสำนักนั้นให้ความสนใจค่ะในช่วงหน้านะคะข่าวบริการของเราทาง ซี พี โอ ได้ร่วมลงนามกับเจ็ดบริษัทที่จะเข้าร่วมใน เซเว่น Catalog ค่ะช่วงนี้เราพักกันก่อนค่ะ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
ลงนาม เอ็ม โอ ยู ไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านได้ร่วมลงนามในสัญญาเพื่อที่จะทำ เอ็ม โอ ยู คู่ค้าร่วมกันกับ Seven Catalog เรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และแน่นอนนะคะว่าสินค้าจากหลากหลายผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะคะ ก็จะบรรจุอยู่ในนิตยสารเพื่อการช้อปปิ้งสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ มีหลากหลาย Product แล้วก็หลากหลายสินค้าหลากหลายผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นนับต่อไปจากนี้พวกเราจะขับเคลื่อนนะคะ ในการดำเนินธุรกิจการค้าไปพร้อมๆกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสนับสนุนสินค้าที่เป็น ฝีมือนะคะ เกิดจากน้ำพักน้ำแรงแล้วก็มันสมองของคนไทยเองนะคะ
Seven Catalog เข้าสู่ปีที่ สิบสี่ เราก็จะได้รับความร่วมมือจากคู่ค้าที่เป็น เอส เอ็ม อี เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าด้วยด้วยนโยบายของ ซี พี โอ แล้วเนี่ยเราต้องการส่งเสริมผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม ให้มีช่องทางที่หลากหลายนำสินค้าที่ดี ที่คนไทยเป็นเจ้าของ เข้ามาจำหน่ายมากขึ้น จาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป้าหมายเรา นะครับ ก็จะครอบคลุมกลุ่มสินค้าทุกๆรายการ นะครับ กลุ่มสินค้าใหญ่มากที่สุดก็คือในเรื่องของความสวยความงาม แล้วก็เครื่องใช้ในบ้านนะครับ จะเป็นกลุ่มใหญ่ที่ตรงกับ target group เรามีลูกค้าที่เป็นผู้หญิงประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
มองปัจจัยบวกที่จะส่งที่จะดันยอดขายในปีนี้อะค่ะ มาจากอะไรบ้างอะคะ
ก็อย่างที่เรียนนะครับ ว่าทิศทางของ Seven Catalog เนี่ย ได้รับ การตอบรับของลูกค้าดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าให้ความเชื่อถือมากขึ้น แล้วก็เข้ามาจับจ่ายใช้สอยด้วยกลยุทธ์ต่างๆที่เรานำมา ก็คือ เรามี call center ให้บริการ เจ็ดวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามีน้องพนักงานที่ร้านที่สามารถให้บริการกับลูกค้าที่เดินเข้าไปที่ร้านสาขา หนังสือเรามีจำหน่ายไว้ที่ร้านเล่มละสิบบาท ออกหนังสือมาทุกๆสองเดือน มีสินค้าที่ครอบคลุมกลุ่มผู้บริโภคที่หลากหลาย นะครับ มีระบบซอฟต์แวร์ในการจัดการ ที่สามารถให้บริการได้อย่างถูกต้องแม่นยำรวดเร็ว มีระบบโลจิสติก ที่ commitment ต่างๆที่เราให้กับลูกค้า ก็จะส่งมอบสินค้าที่ดีมีคุณภาพให้ถึงมือลูกค้านะครับ
ในปีนี้เราตั้งเป้าไว้เติบโตเท่าไหร่อะ
ปีนี้เราเชื่อว่าจะโตไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สินค้าที่อยู่ในอ่าหนังสือมีการหมุนเวียนขึ้นปกขึ้นเล่มยังไงอะคะ
จะเห็นได้ว่าในเล่มต่อไปที่กำลังจะออกเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีพรีเซนเตอร์เป็นผู้ชาย เป็นดาราผู้ชายเป็นโดม เดิมที Seven Catalog จะมีดาราเป็นผู้หญิงนะครับ ก็อันนั้นปรับเปลี่ยน สินค้าที่ที่นำมาขึ้นปกก็จะมีพรีเซนเตอร์ที่เป็นดารา เข้ามาหมุนเวียนทุกๆสองเดือน มีโปสเตอร์ติดแนะนำที่หน้าร้านทุกๆสิบห้าวันนะครับ ก็จะเป็นการแนะนำสินค้าที่อยู่ในหน้าปกนะครับ
สินค้าอ่าพันกว่ารายการเนี่ยค่ะมันคืออยากทราบว่ามีเกณฑ์ยังไงให้สินค้าอยู่ในเล่มนั้นตลอดสองเดือนทีอะไร
คือคือถ้าถ้าเราดูจากง่ายๆนะครับ สินค้าในจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สินค้าตัวที่ได้รับการตอบรับที่ดี หกสิบเปอร์เซ็นต์ แรก จะถูกนำเก็บไว้ในเล่มต่อไป ส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ใช่ว่ามีปัญหานะครับ เพียงแต่ต้องไปพัฒนาปรับปรุง เพิ่มเติมเพื่อให้ลูกค้าได้คุ้นเคยได้รู้จัก แล้วก็จะนำกลับเข้ามาใหม่ แล้วเราก็เปิดโอกาสให้สินค้าใหม่ๆ ที่มีความหลากหลายเพิ่มขึ้น ได้มีโอกาสได้เข้ามาผ่านในช่องทางของ Seven Catalog อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อยากให้พูดถึงรายละเอียดการอ่าเซ็น เอ็ม โอ ยู วันนี้ค่ะของเจ็ดรายการ
เราเราเชื่อว่าด้วยด้วยศักยภาพของ เอส เอ็ม อี ในบ้านเรานะครับ ยังมีสินค้าที่ดีๆอีกเยอะเลย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคัดเข้ามานะครับ แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะสนับสนุน เอส เอ็ม อี นะครับ แล้วก็บอกผู้ประกอบการทั่วไปที่ได้รับทราบข่าวสารในวันนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ Seven Catalog จะเป็นช่องทางหนึ่งที่สนับสนุนผู้ประกอบการในบ้านเรา เอส เอ็ม อี ที่ดีๆที่มีสินค้าที่มีคุณภาพสามารถมาพูดคุยกับทาง Seven Catalog ได้นะครับ ก็ก็ ฝากช่วยแนะนำด้วยนะครับหรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า ก็จะมีพนักงานคอยให้คำแนะนำอยู่เหมือนกันนะครับก็ฝากถึงผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อม ว่าไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะครับถ้ามีสินค้าที่ดีมาพูดคุยกันนะครับ
มีกลุ่มสินค้ากลุ่มไหนไหมคะที่ในปีที่แล้วมีขายอยู่ในเซในแคตตาล็อกแล้วปีนี้มีการปรับเพิ่มขึ้นราคา
อ๋อ ก็ก็เป็นไปตามตามกลไกของตลาดนะครับคู่ค้าก็จะเป็นคน set up ด้วยส่วนหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าวัตถุดิบหรือต้นทุนในการผลิตเพิ่มขึ้น นะครับก็จะมาขยับ แต่การขยับนั้นราคาเมื่อเทียบเคียงกับตลาด ก็สามารถที่จะแข่งขันได้อันนี้ก็เป็นไปตามกลไก ของผู้ประกอบการนะครับ
ส่วนส่วนที่มีการปรับขึ้นนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ผมเชื่อว่า ถ้าพูดถึงเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่มากนักนะครับ ถ้าเราพูดถึงค่าแรงที่เพิ่มขึ้นที่เราเราเรารู้กันอยู่ อย่างเช่น ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้เนี่ยขยายออกไปทั่วประเทศค่าแรงก็มีผลกระทบกับต้นทุนของผู้ประกอบการด้วยเหมือนกันผมเชื่อว่าประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแต่ถ้าเรามีช่องทางและมียอดขายที่เติบโตมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ cover นะครับ
อยากให้พูดถึงการขยายคลังสินค้าไปที่ชลบุรีอะค่ะ
เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่เราเราเชื่อว่า ถ้าเรามีสินค้ามีคลังสินค้า ระยะเวลาในการ Delivery ในการขนส่งก็จะสั้นขึ้นแต่เราจะคัดเลือกสินค้า ที่เป็นสินค้ายอดนิยมนะครับเพราะเราใช้พื้นที่ที่ชลบุรีเนี่ยประมาณสัก สองพันแปดร้อย ตารางเมตร นะครับก็เราก็ต้องเลือกสินค้าที่เป็นยอดนิยมเอาไปสต็อกเก็บไว้ที่นั่นแล้วก็ส่งไปให้กับลูกค้าในแต่ละสาขาในภาคตะวันออก นะครับก็จะครอบคลุม area ประมาณสัก เกือบเกือบแปดร้อยสาขาถึงพันสาขานะครับ
เพราะในตะวันออก
เฉพาะใน area ตะวันออกนะครับ
ตอนนี้เอ่อเปิดหรือยังคะหรือว่ายังไงคะ
กำลังอยู่ในช่วงของการปรับปรุงอยู่ครับ
จะเปิดเมื่อไหร่
คิดว่าน่าจะน่าจะ quarter สองปลายๆหรือ quarter สามเนี่ยครับ Target Group ของลูกค้าเราเนี่ยก็เป็นในเรื่องของความสวยความงาม เป็นของใช้ในบ้าน นะครับอย่างวันนี้ที่เซ็น เอ็ม โอ ยู กับคู่ค้าไปเนี่ยก็ครอบคลุมค่อนข้างหลากหลาย นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่นอน ในเรื่องของรถไฟฟ้าต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็น เป็นกลุ่มที่ตรงกับ Target Group ที่เป็นผู้หญิงนะครับ ความสวยความงามจะเป็นเมนหลักก็จริงๆแล้วเราได้รับความร่วมมือจากในส่วนของราชการด้วยส่วนหนึ่ง ส่วนของสสวของสภาอุตสาหกรรม ส่วนของภาคเอกชนที่เป็น เป็นเป็นแบงค์นะครับไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี Bank ไม่ว่าจะเป็น K-Bank ไม่ว่าจะเป็นธกสก็ช่วยเราในแง่ของการกลั่นกรองผู้ประกอบการที่มีคุณภาพ เข้ามาร่วมธุรกิจกับเรา
ค่ะโรงเรียนหลายโรงเรียนนะคะได้เข้าไปขอดูแบบห้องเรียนอาเซียนโมเดลของโรงเรียนจินดาพงศ์เพื่อนำเอาไปเป็นแบบอย่างห้องเรียนอาเซียนต้นแบบค่ะและทางรายการของเราก็ขอฝากไปยังโรงเรียนประถมศึกษาทั่วประเทศด้วยนะคะว่าหากต้องการแบบห้องเรียนอาเซียนโมเดลของโรงเรียนนี้สามารถติดต่อมายังรายการของเราได้นะคะทางรายการของเราก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลกับโรงเรียนที่ต้องการค่ะและอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมคือทางรายการจะขอบอกบุญไปยังคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะว่ารายการของเรานั้นได้ร่วมกับพุทธศาสนิกชนซึ่งนำโดยท่านผู้บังคับการกองปราบปรามได้จัดทอดพระป่าเพื่อนำรายได้ทั้งหมดไปสร้างหลังคาพระเจ้าห้าพระองค์ณสำนักปฏิบัติธรรมจังหวัดเลยซึ่งจะทอดในวันที่ห้าพฤษภาคมนี้ค่ะหากผู้ใดมีจิตศรัทธานะคะรายการเราก็ขอเรียนเชิญให้มาร่วมทำบุญกันในครั้งนี้หากท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะแล้ววันนี้นะคะเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะทางรายการของเราก็มีทนายความฝีมือดีรอให้คำปรึกษากับคุณผู้ชมอยู่และหากท่านใดที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรืออยากจะนำเสนอเรื่องที่เป็นประโยชน์กับสังคมก็ให้ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะทางรายการของเราก็ยินดีที่จะทำตามทุกเรื่องทุกเสียงของประชาชนที่ร้องเรียนเข้ามาค่ะวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ